พบรักที่ Brookhaven สวัสดี เอาเลยเอาเลย คุยเลย คุยกันเลย ดีครับ เอาแล้ว เอาแล้ว อียังอีกล่ะ <laughs> จัดบรรยากาศให้ไง เหมือนกูอยากได้ วันนี้เราจะมาแกล้งผู้เล่นในแมพ Brookhaven โดยการใช้ถุงตด ไม่รู้ว่าคนที่เราแกล้งเนี่ยเขาจะหัวร้อนไหม ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมพี่ถึงแต่งตัวแบบนี้ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังหายตัวอยู่ พี่ข้าวหุงกำลังหายตัวอยู่ ถ้าหากเรามาแอบอย่างนี้ นี่ ก็ไม่มีใครเห็นพี่ข้าวหุงแล้ว ปะเหยื่อรายแรกของเรา บ้านหลังที่สิบเอ็ด บ้านหลังที่สิบเอ็ดนี่เราต้องเดินเข้าไปใกล้ๆกว่านี้ แล้วก็วางถุงตดไว้ตรงนี้ นี่ ออกมาออกมา เอ้า เขาขึ้นไปข้างบน เขาปิดร้านแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครเห็นเรา โอม โอม มนต์คาถาบังตาไม่มีใครเห็นเรา แอบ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  อุ้ย ใครตด โอ้โห ไม่สามารถใช้บนท้องถนนได้ โอ้ แบบนี้ก็แย่ละสิ อื้อหือ โคตรซึ้ง โคตรโรแมนติก เปิดเพลงรักให้สองคนนี้ฟัง ผู้ชายสองคน รู้สึกถึงความ in love แล้วก็ รักกัน รักกันนานๆ โอ้โห จนเขาหนีออกเกมไปเลยค่ะอีกคนนึง มีคุณตำรวจ ฉันไม่กลัว ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตายเย้ปืนปลอมไม่ตาย ตำรวจตด ตำรวจตด ยา ตำรวจตดดือ เกย์ฟรีรับแต่หญิง วิ พี่ข้าวหงก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันน่ะ ไหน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  เอ้า ไม่มีใครอยู่เลย อุ๊ย นี่ไง พ่อหนุ่มหาแฟน ปวดขี้ใช่ปะ อือหือ สงสัยจะปวดมาก โอ้ ตดแบบนี้ โอ้ โอ้ my god พ่อหนุ่มสุดหล่อและสาวน้อยน่ารัก กล้วย เอาถุงตดคนละถุงไปนะ น้องๆ เขาแต่งตัวสไตล์เดียวกันเลยค่ะ ผมตรงเหมือนกัน บล็อกเหมือนกัน แฟนอะฮึอะไรไม่มีอะพี่ อย่าบอกนะว่าสาวน้อยคนนี้จะหาแฟนให้สาวน้อยคนนี้ เพื่อนพี่ พอได้ปะน้อง กูอกหักฮึฮึเดี๋ยวนะ จะจีบให้ผู้ชายคนนี้เหรอ ถึงมันจะบ้า แต่ก็รักจริง หนูก็บ้าพี่ โอ้โห แสดงว่าน้องคนนี้เนี่ย อยากได้จัดเลย ผมจริงจัง ไม่จริงโจ้ แต่สั่งโกโก้ได้โออันติม คุยไปก่อน เดี๋ยวเข้ามา จีบกันเลย สองคนนี้อยู่กันลำพังแล้ว เอาเลย เอาเลย เนี่ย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 ดีดีดีพี่ข้าวหุงจะแบบดีสื่อรัก เอ้า โอ้อุตส่าห์จัดบรรยากาศให้นะเนี่ย เนี่ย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 อ๋อเขาไม่เอาอ่ะอุ้ยดีดีดีเราจะปักรูปหัวใจให้กับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายสองคนนี้ อุตส่าห์มีเพื่อนหาแฟนให้ทั้งที นี่ จากจะบ้า จากจะบ้า ไม่ยั้งแล้วเนี่ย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 สองคนนี้นี่ ปิ๊งปังปิ๊งปังกันเนี่ย โอ้แสดงว่าพี่ข้าวหุงเนี่ยสื่อรักไม่สำเร็จใช่ไหม จัดงานอะไรกันเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองคนนี้เนี่ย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 พี่ข้าวหุงจะยืนอยู่กลางนะคะ นี่เป็นแบบสักขีพยานความรักของเราอุ๊ยความรักของเขาไม่ใช่ของเราสิอุ๊ยสรุปก็คือจากคลิปนี้คลิปวางถุงตดกลายเป็นคลิปอะไรแล้วเนี่ยทำไมไม่ยอมรับสักทีว่าเป็นแม่สื่อให้แล้วก็ผู้ชายเขาก็โสดด้วยหาแฟนด้วยเนี่ย แล้วผู้หญิงก็เล่นตัวซะเหลือเกิน สวัสดี เอาเลยเอาเลย คุยเลย คุยกันเลย ดีครับ เอาแล้ว เอาแล้ว อะไรต่อ อะไรต่อ ทำไมพิมพ์นานจังเลยเนี่ย พี่อกหักเหรอ เออ นั่นแหละ เขาอกหักนั่นแหละ น้องผู้หญิงคนนั้นจะเป็นแม่สื่อให้อะเขาออกไปแล้ว เออ เราจะเป็นแม่สื่อให้นะคะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ออกเกมแล้ว เหลือเราคนเดียวที่จะเป็นแม่สื่อให้เขาได้ สรุปคลิปนี้ก็คือคลิปจากคลิปแกล้งนี่กลายเป็นคลิปแม่สื่อไปแล้วเหรอ พบรักที่ Brookhaven เดี๋ยวพี่ข้าวหุงขอจัดบรรยากาศนิดนึงนะคะ แล้วก็เพลงความรัก อียังอีกล่ะ <laughs> จัดบรรยากาศให้ไง เหมือนกูอยากได้ แล้วคนไม่ดีใจเหรอเนี่ย เราอุตส่าห์จัดบรรยากาศให้ขนาดนี้แล้ว ให้แบบให้เป็นเพื่อนกัน คิดอะไรมากเนี่ย อยากได้มั้ง อ้าวอ้าวอย่าพูดอย่างนั้นน้องเขายืนอยู่นี้ น้องเขาคุยเล่นเฉยๆ เอิมไร น้องผู้หญิงเขาพูดดีมากเลยนะ แต่ผู้ชายนี่รู้สึกเหมือนแบบตัดรอนน้ำใจผู้หญิงเขามากเลยอะ
Five minutes later.
จบแล้วใช่ไหมเนี่ย กลายเป็นรักสีดำอย่างนี้แล้วกัน นี่ ผู้ชายคนนี้เนี่ย ตัดรอนน้องผู้หญิงคนนี้แล้ว แหมมีการขยับมาหากันด้วยนะ เราจะต้องจัดฉากความรักสองคนนี้ให้สำเร็จนะคะ แบบไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ได้ เอาเป็นเพื่อนกัน ถ้าหากว่าคอนเทนต์ต่อไปของเราเนี่ยจะผู้หาแฟนให้น้องๆในแมปนี้จะเป็นไรไหมเนี่ย พี่ข้าวหุงคงจะโดนด่า เอาเป็นว่าเป็นการเล่นหาเพื่อนขำๆแล้วกันเนาะ โอเคค่ะทุกคนปิดคลิปไปกับพ่อหนุ่มสายแดนที่ปฏิเสธความรักของน้องผู้หญิงคนนี้ สิ้นไร้ใยดี ไม่เอาน้องเขาเลย ไม่คิดจะเป็นเพื่อนน้องเขาเลย อ่ะรักก็ได้ ว่าจะปิดคลิปแล้วเชียว อ่ะรักก็ได้อย่างนั้น ฮะ ฮึแม่สื่อเหนื่อยใจ สงสัยจะสมหวังแล้วแหละ เออ โอเค ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่ข้าวหุงด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่ข้าวหุงนะ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว อ้าว อ้าว ไม่นะ ฉันจะไม่อยู่วงนี้เด็ดขาด